สวัสดีค่ะไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะวันนี้วันที่ วันเสาร์ วันนี้ช่วงบ่ายๆก็มีไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าคุณแม่ขอเคลียร์งานเจ้าใหญ่ๆก่อนที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จนะคะ ขอเคลียร์งานส่งก่อนนะคะ ก็จะมี ป้าต้อยแล้วก็สิริพรแล้วก็ นะคะแล้วก็ เคลียร์งานเสร็จจัดส่งให้กับ สำหรับ FC ที่สั่งซื้อ มาในคลิปนะคะ ที่สั่งซื้อมาในคลิปแล้วคุณแม่ก็จะ จัดส่งให้ครบก่อนนะคะถึงจะขึ้นไลฟ์สดนะคะไม่รู้จะได้ขึ้นไลฟ์กี่โมงนะคะต้องดู การทำงานของคุณแม่ก่อนนะคะ เพราะว่า มันมีของค้างๆงานตัดงานอะไรเยอะเลยคุณแม่ไม่อยากให้มันซ้ำซ้อนนะคะ คุณแม่จะรีบเคลียร์นะคะ ตอนนี้กำลังรีบเคลียร์ ของที่ยัง ไม่ได้ส่งนะคะก็จะได้ เวลาเราไลฟ์สดมันจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกัน เวลาไลฟ์สดก็จะไม่ได้ซ้ำซ้อนกันนะคะ คุณแม่ขอเคลียร์ งานก่อนขึ้นไลฟ์สดนะคะ เมื่อคืนก็ลงคลิปไป รู้สึกว่าจะเป็น มีคลิป 2-3 คลิปนะคะแต่ว่ามีคลิปหนึ่ง โหลดยังไม่ได้เลยนะคะ ก็เลย เดี๋ยวยังไงคุณแม่ขออนุญาต ทำงานคนเดียวช่วงนี้ค่ะ คุณซันก็ยังไม่ออกมาง่ายน่าจะออกมาวันอังคารนะคะ เป็นบอกว่าจะออกมาวันอังคาร ต้องโพงทุกเจ้านะคะ ต้องโพงทุกผืนเลยนะคะ ก่อนส่งนะคะ แต่ละเจ้าก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ก็จะมีโพ้งมีพับมีแพ็คนะคะ จะมีโค้งมีพับมีแพ็คถ่ายรูปนะคะ เน้นให้รู้ว่าเราส่งอะไรไปให้ลูกค้าแล้วนะคะ ก็จะใช้เวลา พอสมควรนะคะ ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะคะ แล้วก็ทำงานคนเดียวนะคะ คุณพ่อก็ มาช่วยอยู่ค่ะ แต่คุณพ่อก็มีงานของคุณพ่อนะคะ หน้าบ้านแทบไม่มีใครดูเลยนะคะ เปิดหน้าร้านก็เพิ่งเปิดเสร็จนะคะ เปิดหน้าร้านเสร็จนะคะ แล้วก็มาอยู่หลังบ้านไม่มีใครดูหน้าบ้านเลยนะคะ ฝากไว้กับเทวดา ฝากไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฝากไว้กับองค์พระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อพระองค์แสนนะคะ เปิดหน้าร้านแล้วก็เข้ามาจัดงานข้างใน จัดแล้วก็แพ็คค่ะแพ็คถ่ายรูปก่อนนะคะก็ถ่ายรูปก่อนส่งนะคะ ก็จะถ่ายรูปก่อนส่งว่าวันนี้เราส่งอะไรให้ใครบ้างนะคะ ก็ถ่ายรูปก่อนส่งว่าวันนี้เราส่งไปรหัสอะไรบ้างนะคะ รหัสอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่จะต้องส่งไปนะคะ อันนี้เจ้านี้สีพร86ค่ะ บางทีของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ ถ้าหายังไม่เจอนะคะมันเรายัดเข้าไปในกระเป๋านะคะ ของแถมเราก็ให้นะคะของแถม เสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้3ตัว700นะคะ เราก็จะถ่ายรูปก่อนนะคะว่าเราส่งอะไรไปบ้างนะคะ สองผืนนี้ก็พงแล้วแต่ยังไม่ได้แพ็คนะคะ ต้องมาแพ็คใหม่ ต้องมาแพ็คใหม่นะคะให้เรียบร้อยให้ดูดีนะคะ แพ็คทุกอันนะคะแพ็คทุกอันแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูทุกอันนะคะ เจ้าเดียวก็จะใช้เวลาแพ็คประมาณ 7-8 นาทีเลยนะคะ 7-8 นาทีเลยนะคะ 7-8 นาทีเลย ค่ะ เราจัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาถ่ายรูปนะคะ ว่าเราส่งอะไรไปให้ลูกค้า ว่าเราส่งอะไรให้ FC ไปกี่ชิ้นกี่ชิ้นนะคะ ก็มาเช็คตามเงินนะคะ ที่เขียนไปว่า FC โอนมาเท่าไหร่และสินค้ามีกี่ชิ้นนะคะ เจ้าสิริพรก็ ครบนะคะ มีของครบแล้วก็จะมีของอยู่เหลือ 5 ชิ้นที่ตัดนะคะ เราก็จะเขียนลงในสมุดไว้แต่ละเจ้าก็จะเราทำช้า ทำช้าแล้วก็ร้อนนะคะ ร้อนมากข้างหลังบ้านจะร้อนเห็นไหมคะคุณแม่จะเหงื่อไหล ลำบากอยู่นะคะ แต่ว่าดีใจนะคะลำบากกว่าจะเสร็จแต่ละเจ้ากว่าจะเช็คแต่ละเจ้าเพราะเราทำคนเดียว เราไม่ได้มีที่ห้อยอยู่2ตัวข้างหลังน่ะ เป็นของคุณแม่ เป็นของคุณแม่หลังนะคะ ตอนแรกตัดมาแล้ว ตรงเสื้อสีเขียวเนี่ยเขาทำลายไม่ตรงคุณแม่ให้ไปรื้อใหม่เลยนะคะ คุณแม่ไม่ปล่อยงาน คุณแม่จะไม่ปล่อยงาน ตัดมาเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตัดให้แม่หลังเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไอ้คอตรงนี้นะคะ มันไม่ตรงตรงนี้ ธรรมดามันต้องมาตรงแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็ไม่พอใจนะคะ คุณแม่ก็ไม่พอใจนะคะ ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดมาเรียบร้อยพร้อมส่งมาสังเกตดู มันเป็นยังไงเราก็มานั่งดูนะคะเราก็มาสังเกตถ้าเป็นคนอื่นก็ส่งไปเลย แต่นี้คุณแม่ไม่ส่ง คุณแม่ก็มานั่งสังเกต เอ๊ะเสื้อตัวนี้มันขัดขัดตา แล้วก็มานั่งพินิจพิจารณาว่ามันขัดตรงไหนใช่ไหมคะ สรุปว่าไอ้แหลมๆตรงเนี้ย แทนที่มันจะอยู่ตรงคออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ปรากฏว่ามันแหลมตรงนี้ คุณแม่ไม่ยอมนะ คุณแม่รื้อใหม่นะคะ คุณแม่รื้อใหม่ต้องทำใหม่เลยนะ ทำใหม่ให้แหลมๆมันมาอยู่ เห็นไหมคะพอเรารื้อใหม่ตุ๊กตรงแหลมๆมันก็จะมาอยู่ตรงนี้พอดีเลย เห็นไหมคะ ก็สวยเลยนะ คุณแม่จะไม่ส่งงานถ้างานไม่เรียบร้อย คุณแม่จะรื้อใหม่เลย เห็นไหมคุณแม่รื้อออกจากแผ่นนี้นะคะ คุณแม่จะรื้อใหม่เลย เพราะว่า ดูแล้วมันไม่สบายตาเห็นไหมถ้าตรงนี้อยู่ตรงกลางก็จะสวยเลย คุณแม่เป็นดีไซเนอร์นะคะ เรียนเย็บผ้าตั้งแต่เป็นสาวๆนะคะ เปิดร้านเย็บผ้า เราใส่สวยเราก็อยากให้คนที่เรารักใส่สวยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่า สุกเอาเผากินนะคะ วันแรกแม่หลังก็บอกชอบชอบชอบสวยนะคะ แต่ไอเราเนี่ยค่ะเป็นเจ้าของงานนะ นั่งดูมัน สวยนะแม่หลังบอกสวย แต่ว่าเรามันขัดขัดตา มานั่งดูพินิจพิจารณานะคะ ถึงรู้ว่าไอ้ช่างเราเวลาตัดไม่ได้ดูเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ธรรมดาไอ้แหลมๆมันต้องมาอยู่ตรงคอเนี่ย เห็นไหมคะ ห่างกันไปเป็นเท่าไหร่แล้ว ไม่ยอมมันต้องเป็นแบบนี้ค่ะ มันต้องเป็นแบบนี้ ต้องอยู่ในคอแบบนี้ ถึงจะสวยเหมือนตัวเมื่อกี้เห็นนะ คุณแม่จะไม่ปล่อยงานคุณแม่โซทิ้งเลยนะคะรื้อทิ้งหมดเลย แล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่ให้ คุณแม่จะไม่ปล่อยงานที่ไม่เรียบร้อยนะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จัดของเสร็จหลายๆเจ้าเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็จะขึ้นไลฟ์สดนะคะตอนนี้ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยนะคะทำงานเหงื่อไหลกระแตกอยู่คนเดียวนะคะ แต่ได้กำลังใจจาก FC สายบุญนะคะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดนะคะ คลิปนี้ขอฝากด้วยนะคะกราบขอบคุณนะคะไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ อันนี้เสื้อแม่หลังก็ได้เสื้อที่สวยงามนะคะ ตัวแหลมๆอยู่ตรงกลางนะคะ พอดีเลยนะคะ สวยงามพอดีเลยนะคะ แม่เป็นคนตัวใหญ่นะคะ แต่สวยมากนะคะคนตัวใหญ่นะคะ คุณแม่ก็มีเยอะนะคะ ตัดห้อยไว้เต็มหนึ่งนะคะ ของนี้ของ หลายเจ้านะคะ อันนี้ก็ของน้องท็อปนะคะ ของน้องท็อปเยอรมันนะคะ ไม่ใช่ออสเตรเลียนะ โทรมาแป๊บเดียวอยากได้ด่วนอยากได้ด่วน ก็เลยส่งให้ เอามาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
มีคนมาเหรอ
งามจังเลยอยากใส่โอ้ยหาตัวงามๆให้ใส่แน่เป็นอย่าง
มา
ไหนวันนั้นว่าเลือกอะไรไว้ให้ใส่
เสีย กราบขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
แม่ไม่ได้ไลฟ์หรอกเออแม่ไลฟ์ สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะแขกผู้มีเกียรติ
สมอน Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาไลฟ์กับแม่นะคะ ตอนบ่ายกินข้าวก่อนตอนนี้ข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะคะ
เหมือนกันเลย เดี๋ยวยังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ